สวัสดีครับ มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมา ขุด ต้นไม้3ต้น มีต้นอะไรบ้างนะ มีต้นอะไรนะ <laughs> อันนี้ ต้นอะไรไม่รู้ครับ มีหน้าที่ขุดอย่างเดียวครับผม ต้นนี้แล้วก็มีนู่น ตรงพุ่มลิบๆนึงครับหนึ่งต้น เหมือนเดิมครับทีมงาน มาอยู่ไกลนะครับทีนี้อยู่เขตติดต่อ ระหว่างวังชิ้น กับศรีสัตว์ ใช่ไหม ถนน ศรีสัตว์ วังชิ้นเด่นชัย ตรงป้อมทางหลวงอะไรสักอย่าง <laughs> ไม่รู้ครับผม พอถึงป้อมทางหลวงก็เลี้ยวฟับเข้ามาเลยครับผม อยู่ไม้สวนครับผม นี่ก็ รอก่อนครับรอเจ้าของต้นไม้ก่อนครับ นั่งรอไปก่อน ต้นนี้มันก็ เขาเรียกต้นอะไร สวย สวยเข้าท่า อันนี้พวงอย่างเงี้ย เหมือนหางนก ไก่ฟ้า พอมันแตกออกมาครับพวงมันจะสวย นี่ครับ ร่มรื่นดีครับผม ร่มรื่น เงียบ เหงา นี่เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย
อโศก
ครับต้นอโศกครับผม ลักษณะมันก็จะเป็นต้น ลักษณะนี้
อโศก อันนี้คนสูงทุกวัน
นี่ครับ ก็จะเป็นหางพุ่มๆแบบนี้ครับ เหมือนหางนกไก่ฟ้า ไก่ฟ้าพญาลอ ผุดแล้วนี่ ครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับผม อีกไม่กี่วันก็จะได้เข้ากรุงแล้วนะครับผม หมด หน้าที่ การขุด ต่อไปก็จะรับจ้างครับ รับจ้างอย่างเดียว ท่านใดสนใจจะไปไหน ติดต่อมาได้นะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปครับผม แท็กซี่สายลุยครับ ไปไหนไปหมดครับผม ขอให้เพียงแค่ท่านติดต่อมาครับผม นี่ครับ ติดต่อมาได้ครับ เหนือใต้อีสานลุยหมดครับผม แต่ตอนนี้มาจ็อบก่อนครับ เหลือ3ต้นสุดท้ายครับผม ที่จะได้ขุดไปไว้ที่บ้าน เจ้าของต้นไม้นะครับ ที่พิษณุโลกครับผม ตอนนี้อยู่ ระหว่างเขต วังซินกับศรีสัตว์ แต่ผมว่าน่าจะขึ้นอยู่ศรีสัตว์มากกว่านะครับผม เขตสุดแดนเขตพอดีครับ นี่ครับ เสียงรถวิ่งปุลุดปุลุดปุลุดอยู่บนเขาหนึ่งครับ
ชิ้นเด่นไทย
วังซินเด่นไซวะเด้ นี่มันเป็นเนินเขานะครับผม ลึก นี่อยู่บน นวล ที่รถวิ่งปุลุดปุลุดปุลุดไปนู่นครับ ตามเสียงไปครับผม ก็ร่มรื่นดีครับผม ต้นอโศก ท่านใดดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนครับคลื่นไม่ค่อยมีครับ ไม่มีเลยก็ว่าได้ครับ สักขีดก็ไม่มีครับผม เดี๋ยวจะอัดไว้ก่อนครับ แล้วก็จะไปเอาลงที่บ้านครับผม สวัสดีครับ